ร่วมกัน ก็หลายวัน อาจจะมี การกระทบกระทั่ง จะโดยวาทะ หรือว่าจะโดยสายตา หรือว่าจะโดยความอคติ แต่พอดีวันนี้พระอาจารย์กลับมาเล่าให้ฟัง เพราะผมไม่ได้ไปเห็นเนาะ ว่าพระ มานัด ไหนทำทีทำท่านะ ว่าของเอาของไปใช้แล้วพออาจารย์กรรมไปขอคืนอย่างนั้นนะ แล้วมันเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาว่างั้น จะเกิดการประหัตประหารกันว่าอย่างนั้น ตอนนี้ผมพูดในตอนที่หลวงพ่อยังไม่เข้ามานะ นะครับ ก็อย่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าชีวิตพระเราไม่ใช่ฆราวาส ไม่ใช่นักเลง นะครับและไม่ใช่ อันธพาล นะ คือว่าอย่าไปใช้ชีวิตอย่างนั้น นะ น่าจะเกิดช่วงในช่วงของบางระจัน หรือว่าน่าจะไปเกิดในช่วงของพระเจ้าตากน่าจะดี นะจะเอาเวลาไม่พอใจแล้วมันใช้วาทะพูด บางครั้งท่านก็เป็นเหน็บเป็นแนมนะ ให้คนอื่นเขาเจ็บ ใจ และอย่างลงสู่ใจนั่นแหละ นะ แต่พอพูดคุยกันไม่รู้เรื่องก็เริ่มที่จะจะจัดสรรหา ศาสตราวุธละ นะหมายว่าจะประหัตประหารกันอย่างนั้น แล้วผมวันได้นั่งคิดพิจารณาเมื่อตอนกลางวัน ตอนแรกผมจะเรียกพระอาจารย์กลับมาคุยแล้วอธิกรณ์ที่เกิดขึ้น เพราะผมเป็น ผู้ดูแลสังฆกรรมเนาะ มาจะให้ท่านออกไป แต่พอดีว่าวันนี้เป็นวัน ถือว่าเป็นวันมงคลเลิศของหลวงพ่อแล้วกันเป็นวันเกิดหลวงพ่อ เนาะ หรือว่าจะอนุโลมให้อีกวันหนึ่งอ๋อ เดี๋ยวอีกสองราตรีถ้าขืนทำอย่างนั้นอีกไม่มีการวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้น ท่านเก็บกฎของท่านออกไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็พวกเราก็จะไม่สวดอภานกรรมให้ท่านให้ท่าน นะหวังว่าคงได้ยินนะคงเข้าใจนะ เพราะเวลาท่านก่อเรื่องขึ้นมา จากปากใครก็แล้วแต่ ไอ้คนคนนั้นเขาก็หลุดไปพ้นไปท่านก็พ้นไป แต่ที่จะทิ้งรอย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 ด่างขึ้นมาไว้ก็คือว่าที่สถานที่เนี้ยนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีของผมก็เคยมีเมื่อก่อนนะพระที่อยู่ด้วยกันเวลามีปริวาสก็ชอบไปก่อเรื่อง แต่เวลาเขาจบงานแล้ว ไอ้คนคนนั้นเขาก็ออกไป แล้ว สิ่งที่จะเป็นรอยด่างก็คือว่าวัดผมนั่นแหละ เขาก็จะไม่ได้ว่าไอ้คนคนนั้นชื่อนั้นบุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่ได้ว่า ตามว่าเป็นชื่อของวัดไปเลยอย่างนั้นนะครับ ถือว่าวันนี้ผม อนุโลมให้ก็แล้วกัน แต่ครั้งต่อไปไม่มีแล้วนะไม่มีการวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้นนะ กับอธิกรณ์เรื่องอย่างนี้ นะครับท่านใดรู้ตัวผมจะไม่ประกาศชื่อ จะไม่ประกาศเบอร์ นะ เพราะพระเราก็ต้องนี่แหละคือว่าวิสัยของพระเราก็คือว่าการ ทำวัดสวดมนต์ทำให้จิตใจมันตั้งมั่น แถมด้วยการเจริญจิตภาวนาให้อยู่มั่นคงกับจิตกับใจ ไม่ใช่ว่าพอนั่งภาวนานะตรึกแล้วตรองในตัวของวิตกในตัวของวิจารแล้วไปเลยเปื่อย บางทีคนที่นั่งภาวนาไม่เป็นเขาก็นึกเลยนึก นึกพอนึกขึ้นมาได้ก็โกรธตั้งแต่อารมณ์ตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไง เนาะแล้วมากระทบตั้งแต่อดีตชาติมาถึงปัจจุบันชาติโอ้ยบางทีก็นั่งภาวนา เดี๋ยวกูจะไปฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้ว่าเกิดขึ้นในในอารมณ์นะ เขาเรียกว่าอารมณ์ของตัววิตกกับวิจารมันเถียงกันอย่างนั้นสองคนสองตัวตัวดำกับตัวขาวนะ ชอบเถียงกันนะแต่ตัวบุคคลคนคนเดียวนั่นแหละจิตใจดวงเดียวแล้ว แต่จะมี ทั้งขาวและดำนะเวลาเรานั่งภาวนานะ นึกยังไงไม่ออกก็ตัวอานาปานสตินั่นแหละกระแทกเข้าไปว่า นะหายใจแรงๆออกแรงๆเข้าแรงๆออกแรงๆมันจะตายหรือไม่ตายวะ ถ้ามันตายก็ปล่อยให้มันตายในช่วงเวลาขนาดนั้นให้มันจะได้ดี เนาะตายในบุญในกุศลมันยังดีกว่าจะไปก่อเรื่อง นะหวังว่าคงไม่เกิดขึ้นนะสองเหลืออีกสามราตรีก็ อดทน อดทนเอาไว้นะ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลของหลวงพ่อก็แล้วกันนะ อ่าเช็คแถวเช็คจังกรรมจะได้บอกวัดสมาทานวัดกัน
ครบนะครับ หลวงตาก็เห็นเนาะ เขาไปหาเรื่อง
เราทำไม่ถูกเขาเป็นอาจารย์กรรม
เขาเป็นคนไปหาเรื่อง
ไปหาเรื่องอะไรเองไปเอาไอ้นั่นเข้ามาเองผิดเต็มๆอยู่แล้ว
ไม่ผมเอา
ไปเอาไปเอามาทำไม
ที่กินไง
แล้วเขาเป็นอาจารย์กรรมเป็นลูกกรรมไม่ ทำไม่ถูก
ไม่เขาไปโวยวายใส่ไง
ดีก็ไม่ไล่ของออกไปตั้งแต่วันนี้อ่ะ
ไล่ออกว่า
มันสิทธิ์ของเขาอ่ะ มติสงฆ์ว่าขับมึงออกมึงไม่ต้องออกผ่านแล้ว
ไม่รู้ผมนอนอยู่เขาโวยวายใส่
ได้เขาเป็นอาจารย์กรรมเราเราเป็นลูกกรรม
น พุทธัสสะ งดกราบ อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมาการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มานะตังสมาธิยามิ
มานะตังสมาธิยามิ
วัตตังสมาธิยามิ
วัตตังสมาธิยามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มานะตังสมาธิยามิ
มานะตังสมาธิยามิ
วัตตังสมาธิยามิ
วัตตังสมาธิยามิ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
มานะตังสมาธิยามิ
มานะตังสมาธิยามิ
วัตตังสมาธิยามิ
วัตตังสมาธิยามิ
อาหังพันเต
อาหังพันเต
สัมภาหุลา
สัมภาหุลา
สังฆาทิเสสา
สังฆาทิเสสา
อาปัตติโย
อาปัตติโย
อาปัจฉิง
อาปัจฉิง
อาปัตติปริยันตัง
อาปัตติปริยันตัง
เอกจังชานามิ
เอกจังชานามิ
เอกจังนะชานามิ
เอกจังนะชานามิ
รัตติปริยันตัง
รัตติปริยันตัง
เอกจังชานามิ
เอกจังชานามิ
เอกจังนะชานามิ
เอกจังนะชานามิ
อาปัตติปริยันตัง
อาปัตติปริยันตัง
เอกจังสรามิ
เอกจังสรามิ
เอกจังนะสรามิ
เอกจังนะสรามิ
รัตติปริยันตัง
รัตติปริยันตัง
เอกจังสรามิ
เอกจังสรามิ
เอกจังนะสรามิ
เอกจังนะสรามิ
อาปัตติปริยันเต
อาปัตติปริยันเต
เอกเจเวมะติโก
เอกเจเวมติโก
เอกเจนิเพมะติโก
เอกเจนิเพมติโก
รัตติปริยันเต
รัตติปริยันเต
เอกเจเวมะติโก
เอกเจเวมติโก
เอกเจนิเพมะติโก
เอกเจนิเพมติโก
โสหังสังฆังตาสัง
โสหังสังฆังตาสัง
อาปัตตินัง
อาปัตตินัง
สุทธันตปริวาสังยาจิง
สุทันตปริวาสังยาจิง
ตัสสเมสังโฆ
ตัสสเมสังโฆ
ตาสังอาปัตตินัง
ตาสังอาปัตตินัง
สุทธันตปริวาสังอาทาสิ
สุทันตปริวาสังอัฏฐาสิ
โสหังปริวุฒะปริวาโส
โสหังปริวุฒะปริวาโส
สังฆังตาสัง
สังฆังตาสัง
อาปัตตินัง
อาปัตตินัง
ชารตังมานะตังยาจิง
ชารตังมานะตังยาจิง
ตัสสเมสังโฆ
ตัสสเมสังโฆ
ตาสังอาปัตตินัง
ตาสังอาปัตตินัง
ชารตังมานะตังอาทาสิ
ชารตังมานะตังอัฏฐาสิ
โสหังมานะตังจารามิ
โสหังมานะตังจารามิ
เวทยามหังพันเต
เวทยามหังพันเต
เวทยาติติ
เวทยาติติ
มังสังโฆทาเรตุ
มังสังโฆทาเรตุ
วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัตเม
มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัง สามินากตังปุญญังไมหังตาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ
นะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน นะวันนี้ก็ขออนุโมทนา กับคณะพระภิกษุสามเณร และญาติธรรม วัดหนองรี อยู่ไหนในวัดหนองรีเนี่ยชลบุรีก็ ครับและร่วมกัน ถวายจตุปัจจัย จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็พระ หมายเลข เบอร์แปดสิบห้า บอกว่าผมเอาซองมาคืนนะผมไม่เอาหรอกบอกเออ ถ้างั้นก็ขออนุโมทนา แล้วก็อีกองค์หนึ่งไม่ประสงค์ออกนามนะ ในซองมีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมไม่ได้เปิดดูนะเดี๋ยวให้หลวงพ่อไปเปิดดูเองนะครับ ด้วยจิตด้วยกุศลของท่านทั้งหลาย นะที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยขวนขวาย ในบุญในกุศล และวันนี้ก็เป็นวัน มงคลฤกษ์นะเป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อ ก็ขออ้างอิงเอายัง นะพระคุณรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า และคุณคุณงามความดีที่หลวงพ่อได้ทำมาบุญญาบารมีที่ได้สร้างมา จงเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ให้เห็นทุกข์จนถึงพระนิพพาน นะครับผม และขออนุโมทนาให้ทุกท่าน ได้ดวงตาเห็นธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ หายพร สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาปวาจิโตสัพพเวรมติกันโต
เนพุโต
จตุวังภวสาภิติโยวิวาจันตุสัพพโร
วิ
นาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา
ทนาสีริส
เนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังสาธุ กราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทา มิ คารุอุปัชฌาอาจาริยคุณังอะหังวันทา มิ นะครับอาจารย์กรรมกราบหลวงพ่อ หมดกราบ กราบ กราบ นะครับพระมานัตตะหมดกราบ กราบ กราบมาไปหมดพักผ่อนเก็บเสือให้โดย นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ออกออกแล้วเข้าใหม่
จะไปไหนต้องกลับ
อากาศหนาวลง
คนไหนเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่าง
อากาศเย็นลง
เอ่อ ใครที่ ใช้